สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านเรือนรัก Channel ที่หายไปนานอีกเช่นเคยนะคะเพราะเราเนี่ยเป็นช่องที่ไม่ได้ต้องการผลตอบรับใดๆนะคะเราทำเพื่อตอบสนองความต้องการส่วนตัวเท่านั้นเองสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกับอุปกรณ์ที่เรามีความภาคภูมิใจวันนี้จะเป็น อี พี พิเศษของบ้านเรือนรักนั่นก็คือ Present Fruit Fruit ในบ้านเรือนรักที่ได้ทำการดูแลอยู่ในวันนี้นะคะเราจะไปดูว่าบ้านเรือนรักนั้นมี fruit อะไรกันบ้างตามมาเลยค่ะ
เหลือเชื่อ มันจะเป็นได้
เราจะมาเก็บผลผลิตในส่วนแรกก่อนเลยนั่นก็คือ mango มันคือ mango three season อ่า mango สามฤดูนั่นเอง
ได้แต่รดน้ำได้แต่ใส่ปุ๋ย
ตอนแรกมันออกแค่ดอกเดียวสองดอกดอกเดียวเห็นมันร่วงอยู่
โอ้ยมันกัด โอ้ โอ้
<laughs> ได้ไหมได้มะม่วงไหมเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ได้ได้ได้นี่แก่แล้ว แก่แล้วมะม่วงป่าป่าคน เก็บไปกินมะม่วงปลาหวานนะคะโอ้ยต้นนี้มีมด
อันนี้คือ
โอ้ย
มะม่วงอะไรนะอันนี้
มะม่วงมะม่วงอะไรใช่ไหม
ใช่
โอ้ยลูกมันใหญ่เอามา
ขึ้นไงปีนปีน
โอ้ยปีนได้เหรอมดคันไฟเพนี่นี่
มดแดง
เออมด
แดง
มดแดงเพ โอ้ อืม นี่ครับ
นี่เรามา ทำข้อตกลงกันก่อนว่า ในลูกทีนี้ เริ่มออก ฝรั่ง
รู้สึกจะเป็นปีแรกนะครับที่มันออกผลผลิต พอได้กินออกไม่เยอะมากแต่ก็ พอได้กินนะครับมะม่วงสามฤดูปลูกมาประมาณเจ็ดปีแล้วครับ
ออกลูกตัดต้นตัดหญ้า ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย งาม
แล้ว ลงไม่ลง
กำลังหาวิธีการสอยอยู่ครับส่วนใหญ่จะจะอยู่สูงนิดนึงครับ
เนี่ยสองลูกเนี่ยเห็น
ต้นใหญ่มากแต่ ไม่ค่อย
ไม่
ดกเท่าไหร่
ลูกนี้ยังเล็กฝั่งนี้เล็กอยู่
นั่นไงครับอันนั้นเลย
เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวหาทางก่อน
เนี่ยได้เลยครับ
โอ้โอ้ แหมแล้วก็
สอยให้ไหม
ดันเสือกอยู่ฝั่งที่เป็นแบบ ลงน้ำด้วยเนาะ
ใช่ครับด้านนี้จะเป็นด้านสระบัวครับ
โอ้โอ้ โอ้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 
เอาละได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่
ปึ๊บได้ได้ได้อีกนิดนึง
ได้อ๋อนี่แบบ ลูกนี้ลูกใหญ่
อ่าได้แล้วปึ๊บ
ลูกนี้แก่นะนี่ไหน
นี่ครับ
โอ้ย I'm sorry I'm sorry
เป็นของคู่กันนะครับมะม่วงกับมดแดง
หมด
นี่
หืมกลิ่นแบบ ยำมะม่วงอร่อยมากเลยเนี่ย
แ
แล้วทำไปกินเนี่ย
ไม่มีนี่
สวัสดีค่ะ มันไปไม่ถึงไม้มันไปไม่
ถึงถึงแม่อีกลูกหนึ่ง
ฮะลูกนี้เหรอ
นะลูกจากช่องเดิมแหละ
นี่คือผลผลิต ความเปรี้ยวของเราที่เราได้มาคัดสรรกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะไปชมฟรุตชนิดต่อไปนะคะก็คือ กัวว่ะ แต่ว่าฝรั่งบ้านเราเนี่ยนะคะก็ขาดการดูแล ไประดับหนึ่งนะคะก็ อาจจะไม่ได้สวยงามมากเท่าที่ควรนะคะเดี๋ยวเราจะดูก่อน มันคือ ฝรั่งเวียดนามนะคะสำหรับตัวนี้ นะคะเวลาที่เราดูแลเขาก็จะดูแลยากนิดนึงนะคะ อ่ายังกินไม่ได้นะยังไม่สุกเนี่ยมันก็จะเป็นผิวที่แบบ
ไม่สวยเนาะ
อ่าธรรมชาติอะไรเนี่ยธรรมชาตินะธรรมชาตินะ โอ้ย ก็โอ้ยมดมดมด โอ้ยอยู่ใกล้กับต้นมะม่วงมดเต็มเลย เราจะมาดูผลผลิตที่ยังกินไม่ได้แต่ภูมิใจมากๆนะคะอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ มัง คือมังคุดนั่งเอง นี่คือต้นมังคุดบ้านเรือนรักนะคะซึ่งเราว้าวมากเลยเพราะว่าตอนนี้เป็นปีแรกของการ ออกดอกนะคะนี่ดู นี่คือมันออกดอกแล้วเนี่ยมันพร้อมจะเป็นลูกแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเหลืองๆเนี่ย เนี่ยเต็มเลย คิดว่าไม่ต่ำกว่าสองตันนะคะสำหรับมังคุดต้นนี้นะคะผลผลิตที่เรารอคอยสองตันครึ่งแน่นอนได้กินหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ากรีดกราดกันมากนะคะสำหรับต้นมังคุดของเรา
ได้ได้ได้หักแล้วหักไม่ได้แม่ แล้วเอามีดมาตัด
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาจัดการต้นนี้นะ
จ้า
เฮ้ยนี่ก็ใหญ่อะมะม่วงอะเห็นไหม
อ่ะ อ่าสอยเลย นางเหลือบเห็นมะม่วงลูกใหญ่อีกลูกครับ
เห็นแล้วแบบ เห็นแล้วเปรี้ยวปากอ่ะเห็นแล้วแบบ โอ้ย น้ำปลาหวาน ยำ ยำมะม่วงน้ำปลาหวาน โอเค นะเราก็จะเดินผ่านต้นมังคุดที่เราภาวนาว่าเราน่าจะได้ทำการ ส่งสู่ตลาดไทยนะคะสำหรับฤดูกาลนี้นะคะ ผลไม้ในกลุ่มของรสเปรี้ยวนะคะเราก็มีนี่ค่ะ ตะลึงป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 ึงตะลิงปิงนั่นเองนะคะก็ไม่มีใครเล่นด้วยเล่นคนเดียวต้นตะลิงปิงเนี่ยจะลักษณะคล้ายต้นมะยมนะคะคล้ายต้นมะยมแต่ไม่ใช่มะยมนะคะก็จะเป็นผลไม้รสเปรี้ยวที่ มีสรรพคุณเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายนะคะนี่นะคะ ก็ สามารถกินได้กินสดได้ทำกับข้าวได้นะคะ เราจะชิมดูว่ามันเปรี้ยวอย่างที่เราบอกจริงหรือเปล่าปตะลิงปิงบ้านเราไม่เปรี้ยวค่ะ สบายมาก ไปต่อกันที่ของหวานกันเถอะ ไป
อันนี้เริ่มออกกำลังออก ผลผลิตอยู่นะครับ
กับตะลิงปิงนั่นก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่เราภาคภูมิใจ นั่นก็คือ star fruit ก็คือมะเฟืองนั่นเองนะคะสำหรับมะเฟืองต้นนี้ก็ให้ผลผลิตเรามากมายนะคะสำหรับดอกนี้ก็ยังไม่แก่นะคะก็แต่เราก็จะต้องสู้รบกับเ
เป็นมะเฟืองหวาน
เรื่องของ แมลงต่างๆนะคะ ก็เก็บได้เป็นวันๆนะคะ ก็จะลูกก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ได้กินนะคะได้กิน
จะเป็นมะเฟืองหวานนะครับ พันธุ์มะเฟืองหวาน
ต่อไป ถัดมาอีกสามก้าวเดินเท่านั้นเราก็จะมา จาก star fruit เราก็จะมากันที่แจ็คฟรุต นั่นก็คือบักมี่นั่นเองนะคะนี่ต้นติดกันเลยนะคะสำหรับ บักมี่ของเรา บักมี่ของเรานั้นนะคะไม่ชอบอยู่ด้านบนนะคะจะมากองกันอยู่ด้านล่างนะคะ บักมี่เราเยอะมากเลยนะตอนนี้แล้วเราก็รอคอยบักมี่ลูกนี้อยู่นะคะว่ามันจะสุกเมื่อไหร่ นี่ เว้ยเสียงมัน ดมหน่อย ยังไม่สุก ค่อยชั่ว ก็มีบักมี่นะคะเอาไว้กินสุกแล้วก็
ใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะทำคลิปแกงขนุนอ่อนนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่า ขนุนเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะมากแล้วก็ทำให้การเลี้ยงต้นมันเนี่ยต้นมันเลี้ยงไม่ไหวนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเด็ดอย่างเงี้ยขนุน ที่มันเป็นพวงๆเนี่ยนะคะ เอาไปทำกับข้าวเนี่ยอันนี้ได้ได้เดี๋ยวเราจะเด็ดลูกนี้เลยเด็ดลูกเล็กนี้เลย เพราะเราอยากทำแกงขนุนนี่ ไปไปแล้วไปแล้วอ่าโอเคเราก็จะเก็บอันนี้ไปทำแกงขนุนสำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะก็ได้ประโยชน์จากขนุนอ่อนนะ วางไว้ก่อนยางเยอะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำท่านมาสู่ ต้นที่เป็นพื้นฐานต้นกล้วยของเราเดี๋ยวเราไปชมสวนกล้วยใหญ่ๆดีกว่าเดี๋ยวเราไล่ไปด้านนี้อีกนะคะว่าผลไม้ฟรุตของเรา และที่เราจุดพักอยู่ตรงนี้นะคะก็คืออีกหนึ่งกล้วยที่เราภูมิใจและเราก็ชอบมากนะคะกับการที่มีน้องกล้วยหักมุก นะคะนี่เป็นกล้วยหักมุกซึ่งมีอยู่กอเดียวตอนนี้ก็ได้กินอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับกล้วยหักมุกนี่ชอบมากเพราะว่าเอาไป อบเอาไปย่างนะอร่อยมากๆนะคะสำหรับกล้วยหักมุก ของเรานะ แล้วเราก็ลงมะม่วงนะคะเอาไว้เป็นหย่อมๆนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังฟาดฟันกับมะม่วง ซึ่ง ลูกใหญ่แล้ว เฮ้ แต่ต้นนี้เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะเพราะว่าเราเจอ ในเรื่องของแมลงเยอะมากเลยนะ เนี่ยเราเสียมะม่วงไป หลายลูกแล้วนะเนี่ย เราเก็บดีกว่าลูกนี้
อันนี้มะมะม่วงพันธุ์อะไรอ่ะรู้ไหม
เขียวเสวยมะ
ไม่น่าใช่
พาลั่น
ไม่น่าใช่
ไม่รู้แล้วล่ะ แต่มันโดนโดน มันจะโดนคุกคามด้วยด้วยแมลงเยอะเลยเพราะว่าต้นนี้คือต้นที่ออกเยอะมากเลยสำหรับปีนี้นะ ดกอยู่นะ สำหรับบ้านเรือนรักของเรานั้นถึงแม้ว่าตัวคนนั้นจะเตี้ยตั้นหม้อต้อนะคะแต่ผลไม้ของเราไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะ นี่คือ มะละกอยักษ์นะคะ ดูความยาวดิ คือหนึ่งแขนนะหนึ่งศอกเลยนะเนี่ย ต้นนี้ใหญ่มากแล้วก็สุกแล้วนะคะมีแอบสุก อ่าเดี๋ยวเราจะเก็บออกไปมีแอบสุก โอ้โอ อ่ามีเหลืองแล้วมีเหลือง
โอ้ใหญ่มากอันนี้ครับ
ลูกใหญ่อะลูกใหญ่มากเลย เนี่ยเหลืองมันก็เหลืองข้างในมันก็เหลืองหมดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเราเด็ด เดี๋ยวลืมจะแตก ร่วง โอ้มันเป็นพวงไงลูกข้างในมันก็เลยไม่ใหญ่มากแต่เหลืองแล้วอะ หมดเหลืองแล้ว เอาเอาเอาข้างใน โอ้ยข้างในนี่ลูกใหญ่มากเหลืองแล้ว ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็ต้นนี้ก็หมดแล้วนะเนี่ยลูกใหญ่เนี่ย
ใหญ่ครับเนี่ยลูกใหญ่ แล้วก็เตี้ยด้วยครับดกด้วย นี่ยังอ่อยเยอะครับเนี่ย อีกต้นหนึ่ง
และผลไม้ไทยๆอีกที่เราปลูกได้ง่ายโดยไม่ต้องดูแลมากนะคะ นั่นก็คือแบบไม่ใช่จะบอกบานาน่า เป็นผัพพยานะคะนั่นก็คือมะละกอนั่นเองนะคะเรามีมะละกอหลากหลายรูปแบบนะคะเพราะว่าเราไม่ได้คัดสรรพันธุ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะเราได้ต้นอะไรมาพันธุ์อะไรมาเราก็เอาลงเลยนะคะสำหรับต้นนี้นะคะเราก็จะรอกินแบบแบบสุกนะคะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่ได้มีข้อ สันทัดในเรื่องของการทำ จากมะละกอทีนี้มันร่วงนะเดี๋ยวทำข้าวได้ เต็มเลยนะคะสำหรับมะละกอของเรา ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย เก็บตั้งแต่จากตรงเนี้ยเราได้เก็บไม่ถึงแล้วอ่ะ
ต้นนี้ก็ ลูกดกมากครับต้นดูลำต้นเอียงมากเลยครับต้องใช้ไม้ค้ำ
เรามีอีกต้นหนึ่งนะแอบอยู่มาตามดูตรงนี้ บ้านเราลงละมุดไว้ด้วยนะคะแต่ว่าละมุดเนี่ยเรายังไม่ได้ผลผลิตนะคะแต่ว่าเราก็มีอยู่สองต้นนี่นะคะมีลูกออกมาหน่อยนึง ละมุด ใหญ่กว่านิ้วโป้งหน่อยเดียว ก็ต้องรอกันต่อไปนะคะสำหรับ
แต่เริ่มออกดอกแล้วครับเยอะ
ต้นละมุดของเราอ่าต้นนี้ก็มีดอกเต็มเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้กินหรือไม่ ดอกละมุด
ต้นก็ยังเล็กอยู่
แต่อีกส่วนหนึ่งที่เราลง YouTube กันบ่อยๆในช่องของเรานะคะก็จะมีกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า นะคะแล้วก็กล้วยไข่ ซึ่งก็เดี๋ยวไม่ต้องพาไปดูแล้วล่ะเนาะเพราะว่าเราลงบ่อยมากกับการตัดกล้วยของเรานะกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอมของเรานะคะก็เดี๋ยวให้เก็บภาพบรรยากาศของสวนกล้วยนะคะของเราไปด้วยนะคะก็จะเป็น แล้วก็อีกอันนึงที่ยังอยู่ในบ้านเรานะคะแล้วเราก็กำลังรอให้เขาเติบโตอยู่ก็คือมะม่วงมหาชนกของเรานั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าได้ผลผลิตแล้วเนี่ยเราก็คงจะไม่พลาดที่จะบันทึกความประทับใจเอาไว้เก็บในช่องของเรานะคะบ้านเรือนรัก Channel อี พี นี้เป็น อี พี แห่งผลไม้นะคะก็คงจะฝากเอาไว้เท่านี้ว่าความสุข อยู่ที่บ้านเหมือนกับความสุขของบ้านเรือนรักของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย